รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าเดือดเบสโปรเนี่ย อันนี้เบอร์เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยครับนี่ เบอร์หนึ่งเป็นรูปเป็นรูปอะไรครับเนี่ยรู้ไหมครับ หรือว่าช่างเป็นคนออกแบบ อ๋อโอเคเป็นรูปประมาณว่า ถ้าถ้าเรามองถ้าเรามองด้วยสองตาเราจะไม่รู้เราต้องเราต้องทำแบบเนี้ยเราถึงจะมองออกว่ามันเป็นภาพอะไรเนี่ย เราต้องกดตาปุ๊บให้มันมองเป็นสี่เลนเหมือนคล้ายๆภาพสามมิติ
มันเจ็บนะพวกมึง ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าลอง เดี๋ยวจะหาว่าไม่
เออก็สวัสดีครับผม ก๊อตเดนเด้ร้านสักสระบุรีนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ งานประกวดลายสักยโสธร Tattoo Contest ครั้งที่หนึ่งนะครับตอนนี้ผมก็กำลังเริ่มสัก จะเป็นการ freehand นะครับ อันนี้ก็ผมก็จะวาดให้เป็นลายเผ่านะครับแต่ว่าอันนี้ ผมโครงล่างๆไว้ประมาณนี้ ที่เป็นลายเผ่าเพราะว่าตัวน้องมันเป็นลายเผ่าลายพวกนี้มาหมดแล้ว เราจะไปเป็น แนวอื่นไม่ได้แต่อันนี้ผมจะผสมเป็นลายไทยเข้าไปด้วย ให้มันให้มันแบบ ให้เอาความเป็นไทยเข้าไว้ครับผมจะผมจะชอบนำเสนอลายไทยเข้าไปด้วย ควบคู่กับลายเผ่า อ่ะเดี๋ยวผมก็จะประกวดนี้จะส่งรุ่น เอ่อ professional นะครับ professional ของแข่งกับประมาณ หกสิบบูธไม่รู้ว่ากี่คนนะครับที่แข่งกันตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปดูตอนตอนตอนสักและตอนเสร็จกันครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
แต่คนไม่ดีดูที่ตัว เราต้องชนะความกลัวด้วยหัวใจเข้มแข็งและอดทนสิ่ง ลาปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงก็อย่าลอง แลกมาด้วยความกล้าหาญ วันนี้ออนเป็นแฟน
คำเตือน การสักลายไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงก็อย่าลอง แลกมาด้วยความกล้าหาญ วันนี้เป็นแฟน
อ่าตอนนี้ผมก็สักเสร็จแล้วนะครับ มันจะถามว่าเสร็จไหมมันก็ไม่กึ่งเสร็จอะ มันก็เสร็จไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะยังไม่ได้ลงสีขาว ก็ ไอแอบมองอะไรแบบผมเนี่ยเอ้ยแกหันไปดูดิแอบมองในแบบเนี่ยเอ้ยแอบมองอะไรในแบบผมวะเนี่ยโอ้ เอ้า เอ้ยในแบบกูเขินเลย อ่ะก็ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไปรอดูตอนประกวดกันตอนนี้มัน เพิ่งเสร็จเลยผมเพิ่งวางเข็มเมื่อกี้เลยขอให้วางเข็มตอนหกโมงเป๊ะๆเลย ก็เลยแบบ สักๆอยู่ก็ต้องวางเลย โอ้ย มาแซวนายแบบผมอีก อ่าโอเคอ่าเดี๋ยวไปรอดูตอนประกวดกันครับผม ครับตอนนี้ก็กำลังประกวดกันอยู่ที่เวทีนะครับรุ่นเอ่อ Best Pro Best Pro ครับนี่ตอนนี้กรรมการกำลังดูอยู่นี่เราไปดูกัน เดี๋ยวดูกันครับว่ามีใครบ้างเนี่ยตอนนี้นี่ ดูข้างบนดูข้างบนก่อนเลย นี่เดี๋ยวเราตามมาดูงานใกล้ๆกันดีกว่า เอาแบบเต็มคาราเบล รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าเดือด Best Pro เนี่ย อันนี้เบอร์เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่เบอร์หนึ่งเลยครับนี่ เบอร์หนึ่งเป็นรูปเป็นรูปอะไรครับเนี่ยรู้ไหมครับ หรือว่าช่างเป็นคนออกแบบ อ๋อโอเคเป็นรูปประมาณว่า ถ้าถ้าเรามองถ้าเรามองด้วยสองตาเราจะไม่รู้เราต้องเราต้องทำแบบเนี้ยเราถึงจะมองออกว่ามันเป็นภาพอะไร เราต้องกดตาปุ๊บแล้วให้มันมองเป็นสี่เลนเหมือนคล้ายๆภาพสามมิติ ใช่ไหม อ๋อ <laughs> มั่ว อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเบอร์สองต่อ เบอร์สองเป็นรูป รูปอะไรครับ
นกมั้งคะ
ฮะ
นกมั้งคะ
นก
มันมีช้างมีนกมีเสือ
มีช้างมีนกมีเสือไหนไหนผมขอ หันให้ดูได้ไหมฮะ และไหนนก
ก็ปีก
อันนั้นมันหูช้าง อ๋อ ก็คือว่า ก็คือว่าเป็นเป็นภาพที่ช่างเขาออกแบบนะน้อง น้องเขาไม่รู้ ผมแซวน้องไปงั้นแหละ นี่เดี๋ยวดูเบอร์สามใกล้ๆเบอร์สามสวยมาก ก็เดี๋ยวผมให้ดูเป็นภาพไปนะครับ เพราะว่าเอ่อตอนนี้กรรมการเขาตรวจคะแนนอยู่ ผมว่าเกรงใจกรรมการ แต่ว่าเจ้าของงานเขาให้ผมขึ้นมาถ่าย แต่ผมว่าเกรงเกรงใจกรรมการมากเลย ก็เดี๋ยวไปดูเป็นภาพเอาดีกว่า ผมเกรงใจกรรมการ โอเคไปไปไป
มันเจ็บนะพวกมึง ถ้าไม่แน่จริงก็อย่าลอง เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน เอาเข็มมาแทงบนร่างกาย มันเจ็บมันเฟี้ยวเลย แต่มันต้องมีความอดทน โคตรเจ็บโคตรทรมาน กว่าแผลจะกลายเป็นลวดลายศิลปะบนร่างกายที่สวยงาม ต้องแลกมันด้วยวิญญาณ สักจริงเจ็บจริงอย่าลอง ไม่แน่จริงมันอย่าลอง
ก็จบไปแล้วครับกับงานยโสธรงานนี้เรา แพ้นะครับ ไม่ได้รางวัลนะครับ งานนี้ แต่ก็ไปได้รางวัลประเภทอื่นนะครับ ของเจ้าลงก็ตอนตอนกำลังสักอยู่ก็ได้กรรมการก็ประกาศรางวัลได้ที่สอง ได้ที่สองไปครั้งหนึ่งอันนี้ของเจ้าลงก็ได้รางวัลไปสองรอบไปเนาะ ที่รอบแรกที่ไหนนะ
ที่ชะอำครับ
ชะอำอันนี้ก็ยโสธรก็ที่สองทั้งทั้งสองทั้งสองงาน ได้ที่สองทั้งสองงานแล้วก็ พอเรากลับจาก จากยโสธร โอ้ยกี่ร้อยโลก็ไม่รู้ เวลาใช้เวลาขับรถประมาณแปดชั่วโมง กว่าจะถึงสระบุรีขาไปก็แปดชั่วโมงขากลับก็แปดชั่วโมงกว่าขากลับจะช้ากว่ารถติด มารถติดที่ตรงเอ่อไอ้บิ๊กเมลเทน โอ้ยเป็นสิบชั่วโมงอะขากลับอะถ้าถ้าเอาจริงๆอะรถติด รถติดตรงบิ๊กเมลเทน พอผมเห็นรถติดปุ๊บบิ๊กเมลเทนผมก็เลยแวะ บิ๊กเมลเทนได้เลยไม่กล้า <laughs> มาถึงในบิ๊กเมลเทนตอนประมาณสามทุ่ม <laughs> เลยพวกผมเลยแวะต่อ เที่ยวต่อบิ๊กเมลเทนเลยก็ภาพบรรยากาศก็เป็นประมาณนั้น
ทีมงานโคจร เอาเฮ้ยกลับบ้านไอ้ตัดปิดแล้วรอคุยอะไร
ก็เมามันกันสุดเหวี่ยงเหมือนกันครับที่บิ๊กเมลเทน ก็ผมก็พาทีมงานไปกันหลายๆคนก็ไปเจอเพื่อนพี่น้องกันที่นั่นเยอะอยู่ครับ ก็กลับมาตอนเช้าระบมไหมเป็นไงบ้างขา
ก็ถ้าระบมนิดนึงครับแต่ก็ ไม่เท่าไหร่ <laughs>
ก็อันนี้คนที่ที่ผมจะพาไปประกวดด้วย ผมก็จะบอกทุกครั้งนะว่า ถ้าแพ้ก็คือแพ้ก็แบบไม่ต้องหวังอ่ะ อย่าไปหวังเยอะ เพราะว่า มันเป็นการแข่งขันมันก็ต้องมีแพ้มีชนะมีทุกอย่างครับ เป็นการแข่งขัน ถ้าแพ้ก็ไม่ต้องไปเสียใจ เราก็ทำใหม่ เดี๋ยวเราก็ไปส่งใหม่ อันนี้ของเจ้าลงเดี๋ยวผมก็ว่าจะไป ทำใหม่ เก็บรายละเอียดใหม่ อันไหนที่มันแบบ บางทีเจ้าลงไปเผลอเกาไปเผลออะไรเงี้ยมันก็มีรอยตำหนิ ตำหนิแบบ เล็กๆน้อยๆอาจทำให้แพ้ได้ในบางส่วน ก็เดี๋ยวผมจะมาเก็บแล้วอาจจะไปส่งที่งาน Expo Thailand Tattoo Expo เนี่ยงานนี้ ก็ เดือนสามปลายเดือนสาม เดือนอะไรเดือนสามเดือนอะไรนะ
เดือนมีนา
เออมีนาปลายเดือนมีนา ก็สองวันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเดี๋ยวไปเจอที่นู่นผมก็เปิดบูธไว้ ฝั่งขวาของหน้าเวที ฝั่งขวาหน้าเวทีเลยผมเป็นบูธ วี ไอ พี นะครับผมผมจองบูธ วี ไอ พี ไว้ ก็ที่บูธก็จะมีเสื้อขายอาจจะมีของชำร่วยเล็กๆน้อยๆไว้คอยแจกเอ่อ F ทรง เอฟ ซี อะไรเงี้ย ก็ใครก็ใครใครมาเจอผมมาขอถ่ายรูปมา มาซื้อเสื้อได้ที่งาน tattoo Expo นะครับ ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นห้า ก็เจอกันได้ที่งานอ่ะ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าท่านใดสนใจซื้ออุปกรณ์สักลาย ผมทางร้านมีขายครบทุกอย่างนะครับ สั่งสามารถสั่งซื้อได้ครับ มีส่งครับผม แล้วก็ใครที่อยากได้เสื้อ ก็มีขายเช่นกันนะครับ ยังยังเหลือไซส์ทุกไซส์นะครับ มีให้ทุกไซส์ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ